วันนี้จะมาขอรีวิวแว่น VR Glass นะครับ มีทั้งสองสีเลย มีสีดำกับสีขาว อ่า วันนี้ผมขอรีวิวสีขาวแล้วกันนะครับ แว่น VR สีขาวตัวนี้ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไง น้ำหนักก็ประมาณสัก สามสี่ร้อย กรัมได้ครับ ไม่หนัก โอเค ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ของ VR อยู่ มาดูด้านข้างก็จะมี มีปุ่มเลื่อนนะครับ ตรงนี้ไว้ปรับ ไว้ปรับระยะห่างระหว่างเลนส์กับหน้าจอโทรศัพท์ ตรงนี้ก็จะมี มีตัวเลื่อน ขยับเลนส์ด้านในนะครับ ปรับโฟกัสได้ ถัดมามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีสายรัดศีรษะ สายรัดศีรษะนี่คือทำ ทำด้วยหนัง หนังนิ่มนะครับ ไม่ ไม่แข็ง ไม่แข็งมาก เป็นกำมะหยี่ สามารถปรับ ปรับรัดศีรษะได้ตรงนี้ สามารถปรับให้เข้ากับศีรษะของแต่ละคนได้ เด็กๆก็เล่นได้นะตัวนี้ ปรับได้ โอเค ถัดมามาดูเลนส์ด้านในกันบ้าง เลนส์ด้านในก็จะเป็นเลนส์ซ้ายขวาแบบนี้ มันจะมีสวิตช์ด้านบนเลื่อนตรงนี้นะครับ สวิตช์นี่นะครับ ขยับได้ ปรับได้ ถัดมามาดูด้านข้างกันบ้าง ตรงนี้นะครับก็จะมีช่อง ช่องให้ใส่หูฟัง กับสายชาร์จขณะเล่น เผื่อบางทีแบตจะหมด หรืออาจจะอยากฟัง ฟังเสียง ไม่อยากให้คนรอบข้างได้ยิน มีทั้งซ้ายและขวานะครับ ช่อง เผื่อบางรุ่นโทรศัพท์ที่ชัดอาจจะอยู่ด้านบน โอเค เดี๋ยวขอ ขอโชว์ตรงนี้นึง ตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้สามารถปรับ ปรับเลนได้ สามารถปรับ ปรับจูนคู่กันได้นะครับ ตรงนี้ฮะ ใครที่สายตาสั้นสายตายาว ตรงนี้สามารถปรับจูนได้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะถ่ายรูปขณะเล่นก็สามารถแกะฝาด้านหน้าออกมาได้นะครับ แกะตรงนี้ออกมา ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ใส่เข้าไปง่ายๆ มันก็จะดูดแบบนี้ ถัดมาเรามาเปิดฝาดู ว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง ก็แกะตรงนี้นะครับ ง้างนิดเดียวพอไม่ต้องแรงมากก็จะหลุดออกมา แบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันครับ ตรงนี้ เวลาใส่มันก็จะดูด ปึ๊บ อ่า โอเค งั้นผมขอมาลองกับ โทรศัพท์จริงๆนะครับ ผมมี Note สี่ กับ iPhone หก Plus ซึ่งตัวเนี้ยสองรุ่นนี้น่าจะขนาดใหญ่สุดแล้วล่ะ ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วกับ ห้าจุดเจ็ด นิ้ว ยังไม่รวมขอบนะฮะ ขอบอีกก็ประมาณสัก ครึ่ง ครึ่งนิ้วได้ รวมๆกันแล้วก็ประมาณ หก นิ้วครับ อ่ะ เรามาลองดูว่า iPhone หก Plus เนี่ยจะใส่ได้ไหม โอเคนะฮะ วิธีการใส่ก็ ให้ง้างอย่างนี้นะครับ มันจะเป็น ตัวง้างล็อกอย่างนี้ อ่าฮะ ใส่ iPhone หก Plus ก็ดันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย โอเค ก็ใส่ได้พอดีนะครับ พอดีเป๊ะเลย เผื่อบางคนสงสัยว่า เอ้ย iPhone หก Plus ใส่ได้ไหม หรือ Note ที่ขนาดใหญ่ๆใส่ได้ไหม ก็ ก็ได้นะฮะ ยังพอมีพื้นที่เหลืออีกนิดนึง นะครับ ก็ อย่างนี้ปิด แล้วก็เปิดฝาตรงนี้ได้ ถ่ายรูปได้ นะครับ เวลาแกะก็ อย่างนี้ครับ ดันขึ้นอย่างนี้ อ่ะ โน้ต โน้ตสี่บ้าง โอเค ก็ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับ iPhone ห้า iPhone หก Plus กับ Note สี่ ซึ่ง Note ห้า ก็ขนาดเท่ากันก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ใส่ได้เหมือนกัน ครับ โดยหลักๆ กล้องตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ รูปลักษณ์ภายนอกสวย สวยงามดี มีฟังก์ชันพร้อมปรับเลนส์ได้สำหรับคนที่สายตาสั้นหรือยาว นะครับ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ